นะครับนักศึกษานะครับ เรามาต่อนะครับ อันนี้ คลิปที่ผ่านมานั้นครูก็ให้ดูแล้วครับ วิธีการต่อวงจรนะครับวงจรควบคุมมอเตอร์ฮะให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อันนี้นี่ครูให้เด็กต่อไปชุดนึงนะครับตรงนี้นะฮะที่เราทดลองกันใช่ไหมครับใช้ชุดนี้ใช่ไหม นะครับใช้ชุดนี้นะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับการที่ควบคุมมอเตอร์ หรือการที่ตัดให้มอเตอร์การที่จะทำให้มอเตอร์หยุดการทำงานนะมี2แบบคือใช้ แบบสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัดต่อโดยใช้ตัดที่ละขดลวดรีเลย์นะก็คือขดลวดรีเลย์ตรงส่วนนี้นะครับ ขดลวดรีเลย์2อันนะครับสวิตช์นะครับอันนึงคือตัดที่มอเตอร์นะครับตัดที่มอเตอร์ตัวนี้นะจากรูปนี้นะครับนะครูก็ให้เด็กไปนะฮะไปทำมาให้เธอไปทำมาชุดหนึ่งนะครับนะ ทำแบบนี้มาอีกชุดหนึ่งนะครับเด็กก็ได้ทำมาชุดละนะครับเนี่ยนะครับทำมาชุดหนึ่งในชุดที่เราทดลองอยู่นะครับแต่ทำมาชุดนี้ละ นี่นะครับนี่นะครับเด็กต่อนะครับเนี่ยนะฮะเราก็จะมีสวิตช์นะครับตัวนี้เนี่ยตัดที่แล้วใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับนะรีบมีสวิตช์ตัวนี้แหละ ตัวเล็กๆเนี่ย นะ ตัดที่แล้วขดลวดรีเลย์ใช่ไหมฮะนะสองตัวเนี่ยนะครับเนี่ยสองตัวเนี่ย ตัดที่ขดลวดรีเลย์ อีกอันหนึ่งเด็กก็ไปต่อมาเขียนวงจรให้เด็กไปต่อนะครับนี่ก็จะตัดที่ละ มอเตอร์นะครับนะก็จะมีไดโอด2ตัวนะครับบล็อกไว้นะครับ ตัดมอเตอร์ตัวนี้คือละเวลาไปสอนเด็กปุ๊บแล้วก็ยกชุดนี้ไปเลยนะครับนะ ชุดนี้ให้เด็กเลยนะครับนะตัดที่มอเตอร์นะตัดที่ละขดลวดรีเลย์นะ ตอนนี้นะครับตอนนี้กูยังไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับตัดที่มอเตอร์ยังไม่ได้ใส่นะครับ เวลานักศึกษาปฏิบัติงานหรืออะไรทำอย่างนี้เลยนะครับนะมันจะได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับนะเนี่ยแบบนี้เลย วงจรอย่างที่แล้วที่บอกมาแล้วนะครับนะที่บอกมาแล้วนะอันนี้แต่แล้วนี้ก็มาดูนะครับตอนนี้เอาไว้นี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับตัวนี้นะ กดสวิตช์นะครับกดสวิตช์ดูมอเตอร์นะฟึดนะครับกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะใช้นะฮะตัดที่ขดลวดรีเลย์ก็คือใช้ตัวนี้ตัดนะครับดูมอเตอร์ปุ๊บกดหมุนอยู่นะครับ มอเตอร์หมุนอยู่ปุ๊บเนาะพอไปถึงนะฮะที่เรากำหนดใช่ไหมครับ หยุดปุ๊บ ปุ๊บ นี่ กดตัวนี้นะฮะกดรีเลย์ก็ไม่ทำงานแล้วนะครับเพราะเราตัดที่ขดลวดรีเลย์ต้องแล้วครับแล้วกดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับมากดเติมปุ๊บนะทีแรกมันตัดดอยอย่างนี้นะครับกดนี้ไม่มีผลละนะครับ ปุ๊บนะที่จากปุ๊บนะจากแล้วเนี่ยไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ กดตัวนี้ปุ๊บนะครับทีนี้ มอเตอร์ก็หมุนกลับทางมาฟืดอย่างที่เรากำหนดนะพอไปกำหนดแล้วเราให้มันตัดที่ตรงไหนล่ะนะแล้วก็ไปเตะแล้วครับ limit switch ปึ๊บนี่นะครับหยุด นี่นะครับ หยุดปุ๊บ นี่นะฮะ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับหยุดปุ๊บ กดตัวนี้ก็แล้วไม่มีผลละ กดตัวนี้บ้างนะครับกดตัวนี้นะพอกดตัวนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จาก ตัวนี้มาแล้วฮะกดตัวนี้นะครับทำงานนี่ ตัดนี่คือตัดที่อะไรครับนะตัดที่ขดลวดรีเลย์นะครับแบบนี้ครูบอกไปแล้วนะครับไอ้แบบนี้จะไม่กินกำลังมอเตอร์นะครับนะเพราะว่าแล้วฮะมาตัดที่คอรีเลย์เลยนะครับ มันไม่ต้องมีแรงดันตกคร่อมที่ไดโอด นี่คือตัดแบบนะฮะตัดที่ขดลวดรีเลย์นะครับคอรีเลย์อีกแบบหนึ่งนะครับอะไรแบบหนึ่งเราก็ใส่แล้วครับนะตัดที่แล้วฮะใช้ตัวนี้นี่แหละนะครับอันนี้ก็ทำเผื่อไว้แล้วนะครับนะทำเผื่อไว้แล้ว นะทำเผื่อแล้วนะครับตัวนี้นะตัดที่มอเตอร์แล้วก็อันนี้ออกกันเลย ควงนะฮะ ขันนี่ไปเลยปุ๊บนะทำเผื่อไว้แล้วนะครับตอนนี้นะ นะครับตอนนี้นะครับเราต่อนะครับนะต่อ2แบบเลยนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับนะคุณต่อ2แบบเลยนะครับ ก็คือตัดที่แล้วครับ ตัดที่ขดลวดนะครับนะขดลวดหม้อแปะขดลวดรีเลย์นะครับนะ อีกอันนึงตัดที่อะไรครับนะตัดที่แล้วมอเตอร์นี่นะครับนะต่อมาแล้วนะครับ เนี่ยสองอันนะต่อมาเลยนะครับนะเมื่อกี้เราทำแบบแล้วใช่ไหมอีกแบบหนึ่งนะครับทีนี้เราก็จะมากดนะครับนะนี่คือตัดที่มอเตอร์จะมีไดโอด2ตัวนะครับ บล็อกไปนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะทีละตัวนะ เรากดสวิตช์ตัวนี้ปึ๊บนะครับ มอเตอร์หมุนใช่ไหมครับหมุนไปฟืดถึงจุดที่กำหนดปุ๊บตัดหยุดปุ๊บนะครับ นะครับหยุดละเห็นไหมครับกดไปแต่รีเลย์ตัวนี้นะครับสังเกตรีเลย์นะรีเลย์ก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมครับนะ ต้องตัดที่มอเตอร์นะครับรีเลย์ยังทำงานอยู่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลยเนี่ย นะครับ นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะฮะกดสวิตช์นะครับอีกด้านหนึ่งกดสวิตช์ ตึ๊บนะครับกดสวิตช์ ถึงจุดที่กำหนดปุ๊บตัดปุ๊บ เนี่ยตัดนะครับ ด้านหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ตำแหน่งที่เราจะไปวางนะฮะตำแหน่งที่เราจะไปวาง limit switch ต้องวางให้ถูกที่นะครับนะถ้าวางกลับกันก็หมุนสลับทางกันนะครับ ซ้ายขวานะครับนะฮะ นี่นะครับตัดที่มอเตอร์นะครับ ตัดที่แล้วครับ สองแบบเลยนะครับตัดที่แล้วฮะวงจร ชุดควบคุมรีเลย์นะครับชุดควบคุมรีเลย์ ชุดคอยรีเลย์นะครับมาดูนะครับกดปุ๊บ ตัดปุ๊บ อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งกด นี่นะครับตัดได้2แบบนะครับ ตัดได้2แบบ ตัดที่มอเตอร์นะครับ แต่แบบนี้รีเลย์ยังทำงานอยู่ ก็ตัดตรงนี้นะครับ รีเลย์แล้วฮะได้จุดรีเลย์เลยนะครับ จุดรีเลย์เลย อีกด้านหนึ่งนะครับ ตัด ตัดที่มอเตอร์ ตัดที่มอเตอร์ แต่รีเลย์นี่ยังทำงานอยู่ เวลาต่อใช้งานนักศึกษาก็เลือกเอานะครับไปใช้งานแบบไหนนะครับอันนี้ นี่ก็คือเป็นชุดที่เราต่อนะครับ วันนี้นะ <coughs> เดี๋ยวครูจะมาสอนอีกนะครับนะก็สอนใช้รีเลย์นะครับ4ตัวเลยนะครับนะ4ตัวเนี่ย ต่อไปควบคุมล้อนะครับนะก็คือต่อแบบนี้นะครับ4ตัวเนี่ย4ตัวเอารีเลย์ไม่มีตัวนั้นนะครับ4ตัวเนี่ยต่อนะฮะ ควบคุมล้อนะควบคุมล้อก็คือ ที่มันใช้มอเตอร์นะครับให้เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นแหละนะครับนะต้องใช้รีเลย์4ตัวนะครับ เอานะครับวันนี้นะ ที่การต่อมอเตอร์ให้หมุนซ้ายหมุนขวาก็จบไว้แค่นี้นะครับนะ เวลานักศึกษาทดลองก็คือนะฮะหรือต่อแบบนี้ก็ได้นะครับไปทดลองนะครับ นี่ได้เลยนะครับ นี่คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเอาวันนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณครับ